รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
今日は野菜で優しい気分でいい野菜さ。
สวัสดีจ้าน้องๆขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นิทานอีสาน รายการที่จะพาน้องๆไปสู่โลกของนิทานที่ให้ความบันเทิงและให้รับสาระเพื่อให้น้องๆใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า วันนี้พี่แพรก็มีนิทานเรื่องใหม่จะมาให้น้องๆได้รับชมกันค่ะ ว่าแล้วอย่าเสียเวลาไปเลยไปชมกันเลยดีกว่า
ตอน ราชสีห์กับหมู ตอนแรก
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่า ปาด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 าป่า ปฏิโท ป่าที่ไม่มีชื่อเรียก ถูกแล้ว ณ ป่าที่ไม่มีชื่อเรียก เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
ไม่แน่ มันอาจจะอยู่หลังบ้านเรานี่เองนะ
ไม่รู้สิ ป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศมาก เพราะมีสัตว์อาศัยอยู่มากมายหลายชนิด และเพียบพร้อมไปด้วยพืชไม้ธัญญาหาร ผืนป่าถูกล้อมด้วยทะเลสาบน้ำใส ทำให้มีลักษณะคล้ายๆเกาะกลางน้ำ ทางด้านตะวันออกของป่า มีต้นส้มเขียวหวานอายุหลายร้อยปี ที่มีความสูงกว่าต้นไม้ต้นอื่นๆ ตั้งเด่นเป็นสง่า ณ ที่แห่งนั้นเอง เป็นที่อยู่อาศัยของหมูจำนวนมาก เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีพ่อหมูหนึ่งตัว มีแม่หมูหนึ่งตัว แม่หมูมีลูกติดมาสองตัว มีลูกหมูที่เกิดกับพ่อหมูอีกสี่ตัว มีลูกหมูที่เกิดกับพ่อหมูคอกข้างๆอีกหกตัว เหล่าพวกพ้องหมูหมูเหล่านี้วันๆไม่ทำอะไร นอกจากกินลำและนอนคลุกโคลน กระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พี่น้องหมูหมูทั้งหลายกำลังสนุกกับการนอนคลุกโคลนที่ริมทะเลสาบอยู่นั้น เหตุการณ์แบบในสารคดีก็เกิดขึ้น สิงโตผู้ชาญฉลาดและโปรดปรานในรสชาติของเนื้อหมู เข้ามาขย้ำกินฝูงหมูเหล่านั้นไปแบบหมูหมู อุ๊ยแย่จัง แต่ยังโชคดีที่เจ้าสิงโตกินลูกหมูไปได้แค่ 2-3 ตัวก็อิ่มเสียแล้ว หมูตัวอื่นๆจึงรอดชีวิต หลังจากที่เจ้าสิงโตออกไปได้ไม่นาน นกแร้งจำนวนมากก็เข้ามารุมทึ้งซากหมูที่ตายแล้ว
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
วันนี้พี่สิงห์เหลือแต่ของอร่อยๆไว้ให้พวกเราทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ข้าจองซี่โครงหมูนะเว้ย
ดูสิแก
นี่เธอ เก็บกลับรังไปด้วยนะ ฉันจะเอาไปต้มกระดูกหมู
เหตุการณ์แบบในสารคดีอย่างนี้เกิดขึ้นต่อมาอีกหลายครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่งวันหนึ่งลูกหมูตัวน้อยได้สูญเสียพี่ชายไป จากการขย้ำกินของสิงโต
เนื้อหมูหวานอร่อยถูกใจข้าจริงๆเลย
ลูกหมูนั่งร้องไห้อยู่นาน จึงได้เอ่ยถามนกแร้งที่มาเก็บกินซากว่า
ทำไมพี่แร้งต้องมาทำร้ายพี่ชายของหนูด้วย
อะไรกัน นี่ข้าแค่มากินซากที่พี่สิงห์เหลือไว้อีกทีนึงนะ ถ้าจะถามอ่ะ ก็ไปถามที่พี่สิงห์โน่น แต่ระวังนะ จะโดนขย้ำซะก่อน <laughs>
นกแร้งตอบ
แล้วทำไมพี่สิงห์ต้องมาขย้ำกินครอบครัวของหนูด้วยล่ะ
โอ๊ยข้าจะกิน น่ารำคาญ
นกแร้งตอบด้วยน้ำเสียงรำคาญใจ
ก็พี่สิงห์เขาจะกินน่ะ ข้าจะไปรู้เขาไหมล่ะ เขาอยากกินเขาก็กินน่ะสิฮะ
เมื่อได้ยินดังนั้นหมูน้อยยิ่งเกิดความใคร่รู้ จึงร้องถามนกแร้งไปอีกว่า
แล้วจะทำยังไงไม่ให้พี่สิงห์มาขย้ำกินหมูหมูอย่างพวกหนูอีกล่ะ
ว้าวน่าสงสารเราสุดๆจังเลยเนาะโดนพี่สิงจับกินจนแทบหมดคอกเลย เอ๊ะแบบนี้เราไม่เคยกินแล้ว คือตั้งแต่ความของเนี้ยที่จะทำให้คุณดูฉลาดรอดพ้นจาก สิ่งได้เนี่ย หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ พบกันใหม่ตอนหน้า เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะพี่แพรไปก่อนละบ๊ายบาย
ママはメニューでいい野菜さ。パパは会社でみんな笑顔で。ベジタリズムだよ。